มาอัปเดตเรื่องเงินเยียวยาผู้ประกอบอาชีพอิสระจากเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันค่ะกระส่วนการคลังแนะ4กลุ่มนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางไปร้องทุกข์ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำดำค่ะ สำหรับพี่น้องนะคะที่ได้ลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินเยียวยาจากเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะคะและบางท่านไม่ได้รับสิทธิ์บางท่านถูกตัดสิทธิ์นะคะแล้วก็ต้องการที่จะไปร้องทุกข์เพื่อขอสิทธิ์รับเงินเยียวยาให้กับตัวเองซึ่งกระทรวงการคลังก็ได้เปิดช่องทางให้มีการร้องทุกข์นะคะผ่านทางสาขาของธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินหรือทกสค่ะในระหว่างวันที่18ถึง29พฤษภาคม63นี้ค่ะ ซึ่งคนที่สามารถไปร้องเรียนได้นะคะก็คือคนที่ไม่ได้รับสิทธิเงินเยียวยานะคะหรือว่าถูกตัดสิทธิ์ค่ะโดยนายลว้วโรนแสงสนิทผู้อำนวยการสํานังกงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงการเปิดช่องทางการรับเรื่องร้องเรียนผ่านสาขาของธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินหรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือทกศในระหว่างวันที่ 18- ถึง29พฤษภาคมโดยขอแนะนำว่า เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกประหยัดเวลาและค่าใช้ใจ่ายในการเดินทางและลดโอกาสในการติดเชือ้อโควิด -19 ผู้ที่ประสงค์จะร้องเรียนใน4กลุ่มต่อไปนี้ไม่จําเป็นที่จะต้องเดินทางไปร้องเรียนด้วยตนเองค่ะเนื่องจากกระทรวงการคลังได้ดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วและเป็นการดำเนินการให้กับทุกคนไม่ใช่เฉพาะผู้ที่มาร้องเรียนเท่านั้นค่ะ โดย4กลุ่มที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปร้องเรียนนะคะก็ได้แก่ 1. กลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์แต่ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อและนามสกุลที่ลงทะเบียนไว้ทำให้กระทรวงการคลังไม่สามารถโอนเงินให้ได้จำนวนประมาณ1ล้านคนค่ะในส่วนของกลุ่มนี้ผู้ลงทะเบียนได้มีการแก้ไขเรียบร้อยแล้วและกําหนดจะโอนเงินยียวยา,ยายในวันอังคารที่19พฤษภาคมนี้ค่ะจำนวน5.9แสนราย ในส่วนที่ยังคงเหลืออีกประมาณ4.3แสนรายโปรดดำเนินการผูกพร้อมเพด,ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนโดยเร็วค่ะซึ่งจะเป็นช่องทางที่สะดวกที่สุดโดยไม่ต้องดำเนินการอะไรเพิ่มเติมอีกกระส่วงการคลังจะมีการตรวจสอบและอ้นเงินให้ใหม่เป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะส่วนกลุ่มที่2ที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปร้องเรียนนะคะก็คือกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้องค่ะ มีอยู่จำนวน1.7ล้านรายกระทรวงการคลังอยู่ระหว่างพิจารณาหาแนวทางการเยียวยาที่เหมาะสมต่อไปค่ะกลุ่มที่3ที่ไม่จำเป็นต้องไปร้องเรียนนะคะก็คือกลุ่มที่ได้รับแจ้งเมื่อวันที่14พฤษภาคมว่าไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากมีชื่อปรากฏอยู่ในฐานข้อมูลหัวหน้าครัวเรือนเกษตร ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แต่ปัจจุบันไม่ได้เป็นหัวหน้ากลัวเรือนเกษตรแล้วกระทรวงกางครคลังได้ตรวจสอบคัดกรองกับฐานข้อมูลชุดล่าสุดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรียบร้อยแล้วสำหรับผู้ผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินเยียวยานในวันพุธที่20พฤษภาคมโดยสามารถตรวจสอบสถานะได้ที่เว็บไซต์ www. เราไม่ทิ้งกัน .com ปุ่มซีเท่าตรวจสอบสถานะค่ะ ส่วนกลุ่มที่4นะคะก็คือกลุ่มที่ยังไม่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์ตามมาตรการเยียวยา5,000บาทจากเว็บเราไม่ถึงการค่ะใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะคะลงทะเบียนไม่ทันหรือด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ขณะนี้ไม่สามารถลงทะเบียนเพิ่มเติมได้นะคะเนื่องจากได้ปิดระบบการลงทะเบียนสําหรับมาตรการนี้ไปแล้วตั้งแต่วันที่22เมษายนค่ะดังนั้นขอให้ติดตามมาตรการเยียวยาอื่นของรัฐที่จะออกมาเพิ่มเติมในอนาคตค่ะ โดยโฆษกกระทระวงการคลังได้กล่าวในตอนท้ายว่าสำหรับประชาชนในต่างจังหวัดสามารถร้องเรียนการช่วยเหลือเยียวยาที่เกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 รวมถึงมาตรการเยียวยา5,000บาทได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมของกระทรวงมหาดไทยทุกจังหวัดอีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะนอกจากธนาคารออมสินกรุงไทยทกศแล้ว ท่านก็ยังสามารถร้องเรียนได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมได้ด้วยค่ะส่วนใครที่มีข้อสงสัยนะคะก็ติดต่อไปได้ที่ call center ของธนาคารกรุงไทยค่ะ021111144ค่ะนี่ก็เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสำหรับพี่น้องที่อยากจะไปร้องเรียนเรื่องเงินเยียวยาจากเว็บเราไม่ทิ้งกันนะคะหากท่านอยู่ใน4กลุ่มนี้ท่านก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปร้องเรียนนะคะ หากชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ